สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับ episode พิเศษนะครับ episode 1นะครับของ SCB นะครับบริษัท SCB นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้เรื่องของรับข่าวสารค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนใน SCB นะครับทำไมพูดถึง SCB นะครับ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 2564 สิ่งที่อยากจะเรียนก็คือ SCB เนี่ยเป็นหุ้นที่ Popular Quote ที่สุดนะครับ ในเซตวันนี้นะครับ SCB ปริมาณหุ้นเนี่ย 41 ล้าน7แสนหุ้นที่ซื้อขายกันนะครับ บวก 2 บาท 1.86%นะครับ เป็น Popular Quote ของวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ most น่าจะเป็น most active volume เหมือนกันนะครับ ซื้อขายกันวันนี้กระฉูดนะครับ 4,600 ล้านบาทนะครับ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ซื้อขายกันประมาณ 79,000 ล้านบาท เป็น SCB ซะ 46,000 ล้านบาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรนะครับ นี่ฮะนี่ก็เริ่มมีละ SCB Group นะครับ เช็คกันดู ข้อมูลจาก Settrade นะครับ The Standard ก็พูดถึง SCB Group จัดตั้งยานแม่ภายใต้ชื่อ SCBX นะครับ เปลี่ยนผ่านธุรกิจธนาคารสู่การเป็นบริษัทเทคโนโลยีการเงิน พร้อมดันเข้าจดทะเบียนแทน SCB ซึ่งพวกนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับ เราหาอ่านเองได้ง่าย แต่อยากจะบอกว่าถ้าเราเนี่ยสนใจเรื่องของข้อมูลเพื่อจะมานั่งวิเคราะห์เองนะครับ วิเคราะห์ต่างๆเองเนี่ยเราควรจะหาข้อมูลจากไหนนะครับ ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ วิธีเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยแน่นอนนะครับง่ายๆก็คือเรื่องของเว็บ Settrade นะครับ search ชื่อนะครับ SCB นะครับ อย่างที่เรียนไป SCB ล่าสุดวันนี้เนี่ย ราคาปิดเมื่อวาน107 107บาท50สตางค์นะครับ ล่าสุดก็คือ100บาท109บาท50สตางค์นะครับ บวก 1.86% นะครับ ราคา PE 12.8 เท่านะครับ ปันผล 2.14%นะครับ เพราะกำไรต่อหุ้น rolling มาเนี่ย 5.56 บาทต่อหุ้นนะครับ ทั้งบริษัทตอนนี้มีมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ย 365,030 ล้านบาทนะครับผม เราดูข้อมูลคร่าวๆก็บริษัทหลักทรัพย์ก็จะพูดถึงเว็บที่มันมีอยู่นะครับ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 9 ถนนรัชดาภิเษกแขวงจตุจักรเขตจตุจักรกทมนะครับผมก็มีเรื่องของจุดทนจุดทะเบียนต่างๆ สิ่งที่น่าจะดูก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวเลขทางการเงิน อันนี้เป็นแฟลชคร่าวๆคงไม่ได้ดูลึกรายละเอียดนะครับต้องบอกว่าสินทรัพย์ของแบงก์ก็ 300,000 กว่าล้านนะครับหนี้สินก็ 200,000 กว่าล้าน 270,000 200,000 อันนี้หน่วยไปเลยนะ 200,000 นิดเดียวนะ 300,000 3 ล้าน ล้านบาทนะครับ นี่คือมูลค่าที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผมว่าจริงๆก็คือหน่วยเป็นล้านบาท3 ล้านล้านบาทเนาะหนี้สิน2,700,000 ล้านบาทนะครับส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ย420,000 ล้านล้านบาทนะครับ ทุนเรียกชำระก็คือ 33,000 ล้านบาทนะครับรายได้ครึ่งปีเนี่ย74,000 ล้านบาทนะครับก็คูณ2ก็ประมาณ 148,000 ล้านบาทก็ใกล้เคียงกับปีก่อนนะครับกำไรพวกกำไรครึ่งปีเนี่ย ผ่านไป 18,000 นะครับคร่าวๆก็ 36,000 ถึง 40,000 ก็กำไรปีนี้ก็ใกล้เคียงกับ2ปีที่แล้วก่อนโควิดนะครับ สังเกตก็คือผลกำไรต่อสินทรัพย์ 1.7% ผลกำไรต่อผู้ถือหุ้นนะครับ ROE 6.91 แล้วก็ Net Profit อัตรากำไรสุทธิเนี่ยปีนี้ 25.47% นะครับนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆของ SCB ที่เราสามารถดูได้นะครับ ก็วันนี้ถ้าอยากจะทราบจริงๆเรามาดูกันว่า ข่าวบริษัท นะครับมีอะไรนะครับ วัตถุประสงค์วันนี้คือมาดูข้อมูลเนาะเพราะจริงๆที่เราดูได้คือถ้าเริ่มมาตั้งแต่วันที่เมื่อวานเนี่ย 21 เดือน 9 นะครับ 5 โมงเย็นเนี่ยก็ออกข่าวเรื่องของการบรรลุข้อตกลงร่วมทุนระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด และ Advanced Info Service จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็คลิกไปดูข่าวแล้วก็หาข้อมูลไป นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับทุนจดทะเบียนทำเรื่องของบริษัท AISCB นะครับ600 ล้านบาทนะครับก็ถือหุ้นกันธนาคารถือ 50% แล้วก็ Advanced Info ถือ 50% นี่ข่าวนี้เป็นข่าวแรกนะครับที่เริ่มเห็นกันวันนี้เนาะจากที่ประกาศเมื่อวาน 5 โมงเย็นนะครับ มีตอนเที่ยงวันนี้นะครับ 22 เดือน 9 เนี่ยเที่ยงครึ่งนะครับชี้แจงข่าวเรื่องการแยกธุรกิจ leasing กดคลิกไป คุณมานพเสงี่ยมบุตรนะครับ บอกว่าตามที่หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้มีการเสนอข่าวเรื่องการแยกธุรกิจ leasing นั้นธนาคารเรียนชี้แจงว่าธนาคารไม่ได้มีการให้ข่าวและข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง อันนี้เป็นข่าวแรกของวันนี้ข่าวที่2นับจากเมื่อวานนะครับแล้วก็พอเริ่มตลาดปิดนะครับ มีเรื่องของการจัดตั้งบริษัทเริ่มร่วมทุนนะครับก็ไล่มาเมื่อกี้ AIS นะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ จดทะเบียนกับบริษัท Millennium Group Corporation นะครับเอเชียเนาะร่วมทุนแห่งใหม่นะครับ MGC Group นะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบค้าปลีกยานยนต์ชั้นนำในประเทศทุกท่านคงรู้จักผู้ประกอบการรถยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตั้งบริษัทละกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ตั้งชื่อว่าบริษัท Alpha X นะครับไทยพาณิชย์รวม ทำบริษัทร่วมทุนกับ Millennium Group นะครับชื่อ Alpha X นะครับทุนจดทะเบียนตั้งต้น1ล้านบาทนะครับแล้วก็จะเพิ่มเป็น300ล้านบาทใน1ปีนะครับ ก็จะทำเรื่องของธุรกิจให้เช่าซื้อ leasing นะครับและให้สินเชื่อ refinance สำหรับรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ บิ๊กไบค์และยานพาหนะทางน้ำซึ่งหมายเหตุคือตอนเที่ยงเนี่ยประกาศว่าเราไม่ได้มีการแยกนะครับแต่ตอนเย็นก็คือ ก็ไม่ใช่เป็นการแยกแต่เป็นการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับ MCG นะครับก็ถ้าโดยสรุปก็คือบริษัทแรกกับ AIS บริษัทที่2ก็คือ กับ Millennium Group Corporation นะครับนี่คือการเคลื่อนไหวของ SCB ประเด็นที่ 3 ก็คือออกมาคือเรื่องของตอน 5:09 น.นะครับ ความร่วมมือระหว่างกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์และกลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการจัดตั้งกองทุน Venture Capital ก็ จะเป็นข่าวนี้นะครับ มีความยาว1หน้านะครับ จากคุณอารักษ์สุธีวงศ์ผู้จัดการใหญ่นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ขอแจ้งให้ทราบว่าที่ประชุมคณะกรรมการธนาคาร มีมติให้บริษัท SCB 10X จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อย และบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคาร ตกลงร่วมมือกับบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด CPG ในการจัดตั้งกองทุน Venture Capital ขนาด 600-800 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินในด้านต่างๆ เช่น เทคโนโลยีบล็อกเชน Decentralized Finance ตลอดจนเทคโนโลยีที่เกิดใหม่อื่นๆ โดยนอกเหนือจากการบริหารกองทุนร่วมกันแล้ว กลุ่มธนาคารและกลุ่ม CPG จะร่วมลงทุนในกองทุนนี้ร่วมกับผู้ลงทุนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนรายย่อย Accredited Investor ทั้งนี้การจัดตั้งกองทุนดังกล่าวต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของหน่วยงานกำกับที่เกี่ยวข้อง ธนาคารจะแจ้งให้ทราบต่อไปเมื่อมีความคืบหน้าที่สำคัญนะครับ นี่คือเป็นเรื่องเนื้อหาที่เราสามารถอ่านได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการกำหนดวันประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ก็เขาแจ้งมานะครับ ประชุมผู้ถือหุ้นวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ก็บอกว่ามีหลายวาระเนาะ นะครับ ที่เราต้องลองไปอ่านดูอันนี้คือวัตถุประสงค์วันนี้คือจะบอกได้บอกว่าข้อมูลที่ท่านสามารถหาได้นะครับเราจะได้ไปเป็นไม่ต้องเป็นเรียกว่านะ ไปพึ่งนักข่าวอย่างเดียว ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาสรุปข้อมูลตามที่เราต้องการวิเคราะห์เองหรือเปล่านะครับ ก็สรุปก็คือ next step การลงทุนทั้งหมดเนี่ยดูกันก็คือมีประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อขออนุมัติเนี่ยวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีหุ้นหรือไม่ได้ไปเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับเขามีเอกสารสิ่งที่ส่งมาด้วย1นะครับ ดูซิกี่หน้า โอ้สิ่งที่ส่งมาด้วย1 30 หน้านะครับ แผนปรับโครงสร้างการถือหุ้นและการจัดการนะครับ คงไม่มีเวลาเล่าให้ฟังวันนี้ แต่ว่าเราสามารถปริ้นกันไปอ่านได้นะครับ เอกสารสิ่งที่ส่งมาด้วยที่2ก็คือ แบบรายงานการขอถอนหุ้นออกจากการเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนนะครับ นี่คือสิ่งที่ส่งมาด้วย2สิ่งที่ส่งมาด้วย3ก็คือร่างข้อบังคับของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ เอาไว้ให้พวกเราอ่านดู7หน้านะครับเดี๋ยวนะอันที่2คือ8หน้า แล้วก็สิ่งที่ส่งมาด้วย4เนี่ย11หน้านะครับ แผนการโอนย้ายบริษัทย่อยและการโอนธุรกิจบัตรเครดิตและธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน เพราะว่าจริงๆอันนี้คือเป็นสิ่งที่นักลงทุนเราสามารถใช้ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ที่มีประโยชน์ได้นะครับ โดยสรุปก็คือตั้งแต่เมื่อวานเย็นเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย ทาง SCB นะครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเนี่ย ได้ออกข่าวแจ้งตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ถ้านับตั้งแต่หลังตลาดปิดเมื่อวานนะครับ มีเรื่องแรกคือการลงทุนร่วมทุนนะครับกับ Advanced Info Service นะครับเมื่อวาน 5 โมงเย็นนะครับ วันนี้นะครับ 22 กันยายนนะครับ เที่ยงครึ่งนะครับ ชี้แจงข่าวเรื่องการแยกธุรกิจ leasing ข่าวที่ 2 พอตอน 5 โมงเย็นตลาดปิดเนี่ยออกข่าวเรื่องการจัดตั้งสัตว์ร่วมทุนนะครับกับ Millennium Auto นะครับเรื่องของ leasing รถยนต์นะครับรถบิ๊กไบค์ต่างๆนะครับ Advanced นะครับ Millennium แล้วอันที่ 3 ก็คือเรื่องของการกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์กลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์ในการจัดตั้งกองทุน Venture Cap นะครับเรื่องที่ 4 นะครับ สุดท้ายนะครับเรื่องที่ 5 คือเรื่องของการปรับโครงสร้างบริษัทนะครับ ซึ่งนี้คือเป็นข้อมูลที่เราสามารถหาได้นะครับ หาอ่านได้แล้วก็เพื่อวิเคราะห์ต่างๆ แต่หลายๆท่านอาจจะ ไม่ค่อยชอบอ่าน paper นะครับ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่เราควรจะเข้าไปหาคือข้อมูลของบริษัทนะครับ เว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยทุกท่านสามารถดูได้คือมาที่บริษัทหลักทรัพย์นะครับ คลิกไปที่ SCB นะครับSCB นี่คือเป็นเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือเราเปิดมาก็มีเรื่องของ AIS CB เนาะที่เราคุยกันนะครับ Robinhood ที่เราดูได้กันก็คือเรื่องของนักลงทุนสัมพันธ์ครับ นักลงทุนสัมพันธ์เนี่ยเราก็มาดูข่าวสารนะครับ โอเคเนี่ย ข้อมูลนำเสนอ Special Analyst Meeting นะครับ น่าจะเป็นข่าวนี้แล้วก็ เราก็คลิกไปเลยนะฮะ โอเค แล้วเขาบอกว่าเนี่ย SCBX SCB Reimagine Special Analyst Meeting Presentation นะครับ 22 September 23 September 22nd September 2021 นะครับ 22 กันยายน 2021 นะครับ เอกสารมี 28 หน้า ก็พวกนี้คือจะเป็นเรื่องของแผนที่ เราสามารถปริ้นหรือทำการศึกษาได้นะครับ เขาบอกว่าจริงๆเอกสารดูโดยรวมเนี่ย ก็ หลักๆก็คือ SCB Board เนี่ย approve นะครับ เรื่องของ SCB Reimagine นะครับ เพื่อต้องมี EGM ก็คือเรื่องของไอการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ตอนกลางเดือนพฤศจิกายนเพราะว่านี้คือเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถดูได้ แล้วก็เขาจะบอกถึงเรื่องของเหตุผล SCBX นะครับทำเรื่องของ Cash Cow ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของธนาคารปัจจุบันนะครับ เรื่องของ growth ก็คือเรื่องของ consumer finance นะครับ digital finance service นะครับ แล้วก็ growth อีกเรื่องหนึ่งคือแพลตฟอร์มด้านเทคโนโลยี ก็ผมว่านี่คือเป็นแผนที่เขาพยายามแชร์ให้เราดูนะครับ เขามีเรื่องของตัว vision 5 ปีข้างหน้านะครับ ต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ Admire Financial Technology Group in ASEAN นะ นี่คือเป็นจุดหนึ่งว่าต้องการให้นักลงทุนเนี่ยลองไปศึกษาดูแล้วถ้าเป็นเรื่องของ episode 2 เรื่อง SCB กับ SCBX เนี่ยทางผมจะลองอ่านนะครับ ศึกษาแล้วลองมาแชร์ สิ่งที่ผมได้รู้จากตัวนี้เล่าให้ทุกคนฟังไปนะครับผมก็ผมว่านี่คือเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งจากโลกออนไลน์นะครับ ที่ทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้นะครับ มีข้อมูลให้ดู เยอะมากนะครับ ที่เราสามารถทำไปวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจลงทุนได้นะครับโดยอาจจะไม่ต้องพึ่งพาเรื่องของข่าวที่ลงมาบางทีข้อมูลไม่ครบ หรือก็เป็นความเข้าใจของนักข่าวนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นมุมมองของเขา แต่เราในฐานะนักลงทุนเนี่ย เราควรจะดูเรื่องของตัดสินใจข้อมูลของเราเองนะครับ ก็วันนี้ผมฝากไว้ episode แรกของ SCBX นะครับ ข้อมูลชัดเจนเนาะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์เรื่องของข้อมูลเนี่ยไว้ในเรื่องของวิดีโอชุดนี้นะครับ detail ต่างๆท่านจะได้สามารถปริ้นนะครับ ไปหาข้อมูลได้ทั้งเรื่องของ ข่าวบริษัทนะครับ แต่ละข่าวเนี่ยปริ้นลองไปอ่านดู แล้วก็เรื่องของลิงก์นะครับ ที่เข้าไปถึงเรื่องของ ลิงก์ที่เข้าไปถึงเรื่องของ Special Analyst วันนี้นะครับ สไลด์จากทาง SCB นะครับ โลกแห่งความรู้นะครับ อยู่ในโลกออนไลน์นะครับหวังว่าทุกท่านสามารถหาได้นะครับ แล้วก็สนใจตัวไหนเนี่ยลองเข้าไปศึกษาตัวตนเองได้นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ เพื่อความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้เป็นของตัวท่านเองนะครับ สุดท้ายวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ชอบกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับ YouTube Channel นะครับ Sustainable Wealth นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ โชคดีในการลงทุน สวัสดีครับ